ร่วมเชียร์ ทีมชาติไทยไปกันทั้งประเทศนะครับวันนี้ก็คือธนบูรณ์เกษารัตน์ ก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง เรียกว่าต่อเนื่องเลยนะครับคือถ้าไม่เจ็บไม่แบนนี่ยังไงเนี่ยธนบูรณ์ก็คือตัวหลักในยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ส่วนทางฝั่งของไต้หวันนะครับก็บรรดาดาวดังของพวกเขาก็ได้ลงเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่โอนสัญชาติจากสเปนอย่างเยนชาโย แนวรับนะครับเฉินป๋อเหลียงนะครับแล้วก็เฉินเฮาเว่ย รวมไปถึงซางหยวนเฉินหรือว่าซาเวียเฉินนะครับ ครับ
เปลี่ยน5คนครับจากเกมนั้น
กองกลับไปเมื่อสักครู่นี้ธีรศิลป์แดงดายิงคนเดียว2ประตูนะครับในเกมบุกไปชนะไต้หวัน เอาครับบอลของทางไต้หวันบ้างนะครับซางหยวนเฉิน ให้มาอยู่ที่หลินชางหลิง จะแหวกเข้าไปไทยดักได้สารัตแต่บอลยังไม่พ้นอันตรายเปิดมาลูกนี้ทิสตองโดต้องเคลียร์ทิ้งครับแล้วบอลออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครับ ของทางไต้หวัน
จากอิซิเทโรนะครับ สำหรับทิสตองโดทำผลงานยอดเยี่ยมแล้วก็ถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติในชุดซีเกม
เตะมุมครั้งแรกในเกมนี้นะครับของทั้งสองทีมจะเปิดเข้าไปครับโดยหลินเจ้ออี้ เอาครับเปิดลูกนี้เข้ามาโอ้ยได้โมงโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำเลยครับ1-0ครับโอ้โห เยนทาวิโอนะครับหรืออินยาจี โอ้โหเสียจากลูกเซตพีซครับไทย
นี่คือนักเตะชุดใหม่ที่เพิ่งจะเรียกมานะครับเพิ่งจะโอนสัญชาติมาเป็นคนไต้หวันนะครับ นักเตะสเปนนะครับ อีกครั้งครับจังหวะ สมาธิในการประกบ ยังตามมาไม่ดีพอนะครับ คือสลัดทางธนบูรณ์หลุดครับแล้วก็ได้โหม่งจ่อๆเลยครับ
โอ้โหสอดเข้ามาเลยนะครับ คือเปิดเข้ามาเนี่ยตรงจุดที่ไม่มีนักเตะไทยอยู่มองหาเพื่อนอยู่นะครับตอนนี้เอาละครับสรวัตรมีพื้นที่มีเวลาครับเลือกเลยจะเอายังไงไหลขวางให้กับทางเกิกฤทธิ์เกิกฤทธิ์ออกซ้ายให้กับธีรทรธีราธรโยกหลบมาหนึ่งธีราทรหาจังหวะเปิดลูกนี้จะเปิดอยู่เปิดได้แล้วก็ธีรศิลป์โอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้โห ลง เรียบร้อยโอ้โห
1-1ครับธีรศิลป์แดงดามงประตูในช่วง5นาทีสุดท้ายครับโอ้โหเอาจนได้ครับ
ประตูที่105ของทีมชาติไทยครับในบอลโลกรอบคัดเลือกดูอีกครั้งกับความสวยงามธีรทร ยกลูกนี้ให้กับธีรศิลป์แล้ว ตั้งคอรอหมกในตามภาษาบอลครับ โอ้โหน้ำหนักทิศทางนี่หมดจดครับ
โอ้โหลูกนี้ธีรศิลป์นี่เป็นประตูที่3ในการยิงไต้หวันแล้วนะครับ
ครับ
นี่ขนาดโค้ชไต้หวันก่อนหน้านี้บอกแล้วนะครับว่ารู้พิษสงของธีรศิลป์เนี่ยจะสั่งประกบ แต่ดูครับ พอมีพื้นที่มีเวลาเนี่ยธีรศิลป์ก็ทำได้จริงๆนะครับต้องชมธีรทรด้วยโอ้โหเปิดมาได้แม่นจริงๆนะครับ เปิดแบบไม่ต้องมองด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห
คือไต้หวันนี่ก็ประกบติดตลอดแต่ว่าครั้งนี้ก็เสียสมาธิเหมือนกันครับ
ครับ
โอ้แล้วเป็นจังหวะที่เปิดพอเหมาะพอเจาะโอ้บรรยากาศที่ราชมังคลาครับ ไม่ต้องห่วงแล้วครับตอนนี้
ทิสตอง สุทธินันท์ ธนบูรณ์ มาที่ธีราทรธีราทรลากมาเองธีราทรยังมีพื้นที่ธีราทรฝากมาลูกนี้ธีรศิลป์เข้าช่องมาลูกนี้ปกเกล้ายิงเรียบร้อยครับ2-1ปกเกล้าอนันต์ครับลูกนี้โอ้โหสอดเข้ามาได้เหมาะเหม็งจริงๆครับ
สวยครับจริงโอ้โห สุดๆเลยครับ ประตูที่106ของทีมชาติโดยปกเกล้าอนันต์ครับ โอ้โหเราให้ดิ พอดิบพอดีเลยครับธีรศิลป์ เกมก่อนหน้านี้ปกเกล้าจ่ายให้กับธีรศิลป์นะครับตอนนี้แอสซิสต์คืนแล้วครับ
ครับ โอ้โหลูกนี้นี่เป็นการโชว์การต่อบอลนะครับที่ต้องบอกว่าสวยงามมากดูอีกครั้งครับไม่ล้ำนะครับปกเกล้านี่ไม่ล้ำมีเส้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยยืนเท่ากันเลยนะครับ โอ้โหแล้วจับด้วยจับได้นิ่งมากครับไม่ต้องแต่งเลยดูครับ จับซ้ายเข้าขวาแล้วก็ยิงแปรลูกนี้เข้าไปเป็น2-1ครับเอาแล้วครับต้นเกมไทยนำบ้างแล้วนะครับในครึ่งเวลาหลัง บอลยาวขึ้นมานะครับของทางเยนทาวิโออ้าวลูกนี้ระวังนะครับแล้วก็เปิดเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยครับ
ต้องถึงครับต้องถึง
ไต้หวันตีเสมอได้เป็น2-2ครับจากหวงไข่จิ้น โอ้โหลูกนี้ทีมไทย
โอ้จังหวะ3คนคือทิสตองเสียตำแหน่งนะครับจะตามมาบี้ตรงกลางแล้ว ทางขวาเนี่ยเขาเติมมาด้วยครับ
คนที่เปิดนี่เป็นตัวสำรองด้วยนะครับอูจิ้นชิง ไหลมาให้เลยนะครับแล้วก็เป็นทางหวงไข่จิ้นครับนี้ หลินชางหลุนคืนกลับมา เอาครับไทยตัดได้สารัตไหลต่อมาชนาทิพย์ต่อมาจังหวะเดียวให้กับธนา
เอาแล้วครับ มีความเร็วธนา
ไปเองเลยธนาลูกนี้ลูกแบบนี้ชอบครับของเข้ามาแล้วก็เปิดเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย3-2อาดิศักดิ์ไกรสอนครับโอ้โห
จริงโอ้โห
ทีเด็ดครับ2ตัวสำรอง นี่ครับจังหวะกระชากแบบนี้เนี่ยความเร็วระยะสั้นๆแบบนี้เนี่ยธนา หาตัวจับยากนะครับ
ประตูที่18ของอดิศักดิ์ไกรษรนะครับ ภายใต้การคุมทีมของซิโก้ดูอีกครั้งครับลูกเก่งของธนาที่คุณชินบอกนะครับโยกเข้าแล้วก็หักแบบนี้แหละครับคัดอินง่ายๆเลยครับ
นี่แหละครับ ต้องบอกว่า เป็น2ตัวสำรองทีเด็ดจริงๆดูนะครับ พอจังหวะคล้องไปแล้วเนี่ยสปีดต้นของเขาเนี่ยไวมากแล้วต้องชมเลยนะครับว่าอดิศักดิ์นี่ สัญชาตญาณเลยนะครับของกองหน้า
ครับ คือยัดไส้เลยครับ
เอาแล้วครับทีมไทยขึ้นนำอีกครั้ง3-2ครับ ครับธนามาอีกแล้วครับธนากระชากเข้าไปฝากบอลมาให้ชนาธิปโอ้โห
โอ้โห
ดึงจน หมุนคว้างเป็นลูกข่างเลยครับ นี่
เนี่ยครับดูสิครับใครจะพอใจอะไรครับเล่นแบบนี้ โอ้โหนี่จังหวะคล้องแล้วเหมือนตีเข่าเลยนะครับ เนี่ยดูสิครับดูโอ้โห
ซิโก้ทำบอกคอแทบขาดอะ ดูเขาคอแทบหลุดออกมาจากบ่า
ดูดิครับ โอ้โห เนี่ยชนะทิพย์ดูป่าเลยครับปากจู๋แล้วโอ้โห คือเจอเล่นแบบนี้ก็งงกันเป็นแถวครับ
เฉินเฮาเว่ยนะครับเมื่อสักครู่นี้ ลงมาช่วยเกมรับ ฟรีคิกของไทยครับโดยธีราทร เปิดพุ่งเข้าไปได้โมงลูกนี้ไม่โอ้โห
โอกาส โอ้ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ โอ้โหธนาชนะบุตรวันนี้คุณคือฮีโร่ครับ โอ้โฉบเข้าไป
สุดๆครับ โอ้ มันจะสนุกทุกเกมขนาดนี้เป็นไปได้ยังไงครับ ดูสิครับยกลูกนี้คือเห็นอยู่แล้วว่าอย่างน้อย3คนต้องมีใครถูกบอลสักคนแล้วดูครับโอ้โหมองเช็ดแบบคมๆเลยครับค่อยๆเสียบเสาเข้าไป
โอ้โห ลูกนี้ เช็ดได้หยดย้อยมากนะครับดูครับมันชุบเดียวนี่เข้าประตูไปเลย นี่ครับเป็นดาวซันโวสูงสุดนะครับของยามาลีกวันอยู่ธนาชนะบุตรกับเพื่อนตำรวจนะครับ
ครับ
โอ้โหสุดๆจะ เป็นการเปลี่ยนตัวสำรองทุกครั้งที่ซิโก้เปลี่ยนตัวสำรองลงมานี่เราจะเห็นความแตกต่างของเกมทันทีเลยนะฮะ
มิติของเกมครับ
ไทยชนะไต้หวันไป4-2นะครับ มาธีรศิลป์แดงดาปกเกล้าอนันต์อดิศักดิ์ไกรสอนธนาชนะบุตรโอ้โหเรียงหน้ายิงกันเลยนะครับให้ไทยเอาชนะไปได้4-2นำโด่งเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม
ครับ
F อยู่ครับในตอนนี้ด้วยคะแนน13คะแนนครับ
ครับ ก็เป็น วินาทีหลังจบเกมนะครับทีมชาติไทยเอาชนะไต้หวันไปได้4-2นะครับเก็บ3คะแนนพร้อมกับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F นะครับมี13คะแนน เหลือโปรแกรมอีก1นัดนะครับตอนนี้ไทยนำอิรักอยู่8คะแนนด้วยกันครับ